ถ้าพูดถึงรถแทรกเตอร์ที่เกษตรกรไทยไว้วางใจมากที่สุด ชื่อแรกที่หลายคนคิดถึงทันทีคือ Kubota และถ้าเราขยับจากกลุ่มเล็กเข้าสู่ระดับมืออาชีพ รถแทรกเตอร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในไร่นาขนาดกลางและขนาดใหญ่ของประเทศไทย ก็คือ Kubota M-Series วันนี้ช่อง Auto Thai จะพาคุณไปรู้จักกับ Kubota M-Series แบบลึกจริงใช้งานจริงเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายว่าทำไมรถแทรกเตอร์ซีรีส์นี้ถึงกลายเป็นหัวใจหลักของเกษตรกรไทยยุคใหม่ ตั้งแต่นาข้าวไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังไปจนถึงงานเกษตรหนักที่ต้องการพลัง ความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาว Kubota M-Series ไม่ได้เป็นแค่รถแทรกเตอร์ธรรมดา แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเกษตรกรที่ต้องการ พลังที่เชื่อถือได้ ในทุกวันทำงานสิ่งแรกที่ทำให้หลายคนประทับใจคือดีไซน์ที่ดูแข็งแรง บึกบึนแต่ยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์ Kubota ตัวรถถูกออกแบบให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นนาชื้นนาโคลน ไร่ดินแข็งหรือพื้นที่ลาดเอียง Kubota M-Series ก็สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงเห็นรถรุ่นนี้ทำงานอยู่แทบทุกจังหวัดของไทย หัวใจหลักของ Kubota M-Series คือเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ประหยัดน้ำมันและดูแลง่ายเครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ ซึ่งเหมาะมากกับงานเกษตรไม่ว่าจะเป็นการไถดาไถแปรพรวนดินลากพ่วงหรือใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เกษตรกรจำนวนมากบอกตรงกันว่า Kubota M-Series คือรถที่ ยิ่งใช้นานยิ่งคุ้ม เพราะมันไม่จุกจิกไม่เรื่องมาก และซ่อมบำรุงง่ายอะไหล่หาง่ายทั่วประเทศ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Kubota M-Series เป็นที่นิยมอย่างมากคือความหลากหลายของแรงม้า ตั้งแต่รุ่นที่เหมาะกับฟาร์มขนาดกลาง ไปจนถึงรุ่นแรงม้าสูงสำหรับงานหนักจริงจัง เกษตรกรสามารถเลือกรุ่นที่เหมาะกับงานของตัวเองได้โดยไม่ต้องจ่ายเกินความจำเป็น นี่คือแนวคิดของ Kubota ที่เข้าใจเกษตรกรอย่างแท้จริง และช่อง Auto Thai ก็อยากเน้นจุดนี้ให้ทุกคนเห็นชัดๆ ระบบส่งกำลังของ Kubota M-Series ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเกียร์นุ่มเปลี่ยนเกียร์สะดวกแม้จะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มใช้รถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยาก ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะของล้อในสภาพดินที่ลื่นหรือเป็นโคลนทำให้การทำงานต่อเนื่องไม่มีสะดุด และช่วยประหยัดเวลาในการทำงานในแต่ละวันได้อย่างมาก ห้องโดยสารหรือที่นั่งผู้ขับขี่ของ Kubota M-Series ก็เป็นอีกจุดที่ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่อง การออกแบบเน้นความสบายลดความเมื่อยล้าในการทำงานระยะยาว เบาะนั่งนุ่มตำแหน่งพวงมาลัยเหมาะสมทัศนวิสัยรอบคันดีเยี่ยมทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ แม้จะทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง นี่คือรายละเอียดเล็กๆที่ Kubota ใส่ใจและเกษตรกรสัมผัสได้จริงทุกวัน ในด้านการใช้งานจริง Kubota M-Series สามารถทำงานได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการไถนาในฤดูฝนการเตรียมดินในฤดูแล้งการลากอุปกรณ์เกษตรหนักๆหรือแม้แต่การใช้งานในฟาร์มปศุสัตว์ รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้รองรับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายทำให้เกษตรกรสามารถใช้รถคันเดียวทำงานได้หลายรูปแบบ ลดต้นทุนในการลงทุนเครื่องจักรหลายชนิด อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Kubota M Series แตกต่างจากคู่แข่งคือความทนทานในระยะยาว รถหลายคันใช้งานมาแล้วหลายปีหลายหมื่นชั่วโมง แต่ยังคงทำงานได้ดีถ้าได้รับการดูแลตามระยะนี่คือเหตุผลว่าทำไม Kubota ถึงมีมูลค่าขายต่อสูงเกษตรกรจำนวนมาก เลือก Kubota ไม่ใช่แค่เพราะแบรนด์แต่เพราะมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าในอนาคต ในประเทศไทย Kubota ยังมีเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมแทบทุกจังหวัดทำให้การซ่อมบำรุงการเปลี่ยนอะไหล่และการขอคำปรึกษาทำได้ง่ายมากนี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกร เพราะในฤดูเพาะปลูกเวลาคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดรถเสียหนึ่งวันอาจหมายถึงการเสียโอกาสทั้งฤดู และ Kubota เข้าใจจุดนี้ดี ถ้าพูดถึงความประหยัด Kubota M Series ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมัน แต่ยังคงให้พลังที่เพียงพอสำหรับงานหนักทำให้ต้นทุนการใช้งานต่อวันต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด เกษตรกรหลายคนที่เปลี่ยนมาใช้ Kubota M Series บอกว่าค่าใช้จ่ายในระยะยาวลดลง ทั้งค่าน้ำมันและค่าซ่อมบำรุง สำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่า ความอึดและความสบายในการทำงาน Kubota M Series ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน และนี่คือเหตุผลที่ช่อง Auto Thai เลือกนำเรื่องราวของ Kubota M Series มาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะเราเชื่อว่าความรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรที่ดี จะช่วยให้เกษตรกรตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้นสุดท้ายนี้ Kubota M Series ไม่ได้เป็นแค่รถแทรกเตอร์ แต่มันคือคู่หูของเกษตรกรไทย เป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างผลผลิต สร้างรายได้ และสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับครอบครัวเกษตรกร และถ้าคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่พร้อมลุยทุกสภาพงาน Kubota M-Series คือชื่อที่คุณไม่ควรมองข้ามติดตามเรื่องราวเครื่องจักรการเกษตรเข้มๆแบบนี้ ได้ที่ช่อง Auto Thai เพราะที่นี่เราเล่าเรื่องรถเกษตร ให้เข้าใจง่าย ใช้งานได้จริง และตรงใจเกษตรกรไทยทุกคน